เมื่อวานพี่ประเสริฐโทรมาปรึกษา คือมันมีเกษตรกรที่เขาขอความช่วยเหลือให้ช่วยดูแล นาข้าว ส่วนที่เป็นเรื่องพื้นฐานก็ไว้ใจกันมาได้ระดับหนึ่งแล้ว คือทำนาแบบไม่ให้มีหญ้า ที่นี้ต้นข้าวมันกำลังออกรวงสะพรั่งเลย แล้วนาน้ำก็แห้ง มันก็คงเป็นไปได้ด้วย นารอบข้างเขาอาจจะเกี่ยวข้าว มันก็เลยทำให้ เจ้าแมลง ต่างๆมันอพยพ มาอยู่ยังพื้นที่ที่มันปลอดภัยนะ ที่นี้ เกษตรกรเนี่ยเขาก็ไปเห็นนกนางแอ่นนะมันบินเต็มนาเลยก็ไม่สบายใจ ก็โทรมาหาพี่ประเสริฐปรึกษาพี่ประเสริฐ ไอพี่ประเสริฐก็ลังเลก็การจะให้คำตอบ เพราะว่าแนวทาง รุ่นใหม่ๆเนี่ย แนะนำพี่เขาไปอีกแบบหนึ่ง มันก็เลยทำให้พี่เขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ ในขณะนั้นก็โทรมาถามผม ว่าปัญหานี้ต้องจัดการยังไง ผมก็บอกพี่เขาว่า รบกวนพี่ไปดูที่นาข้าวแล้วถ่ายภาพแล้วเก็บภาพส่งมาให้ผมดูหน่อยว่าแมลงที่มันระบาดที่มันบินแล้วนกนางแอ่นมันโฉบไปโฉบมามันคือแมลงกลุ่มไหนกันแน่ มันมีอันตรายกับต้นข้าวมากน้อยแค่ไหน ควรหรือไม่ควรที่จะฉีดพ่นผมอยากจะเตือนเพื่อนๆหลายๆคนน่ะ